สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประชาสัมพันธ์วสเก้าสามสี่ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้กับหน้าที่ของนพรัตน์ ภูริผลดำเนินรายการนะครับทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าสามสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับในวันอาทิตย์แบบนี้นะครับมาติดตามกิจกรรมการขับเคลื่อนในศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เริ่มต้นกันที่หน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้จัดเจ้าที่หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของหน่วยครับดำเนินการขับเคลื่อนในศูนย์การเรียนรู้ร่วมกันเกี่ยวข้าวในฐานของการเรียนรู้การปลูกข้าวในบ่อซีเมนต์ครับพร้อมทั้งนำพันธุ์ข้าวไปเพาะปลูกในรอบต่อไปและใส่ปุ๋ยเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้าข้าวบริเวณแปลงนาสาธิตของการปลูกข้าวครับณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเจ็ดสิบพรรษาเทิดไท้องค์ราชันหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ ไปต่อที่ข่าวของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จากกำลังพลเจ้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยนะครับในการดำเนินการขยายพันธุ์ลูกเป็ดบาบารี่เพื่อจัดจำหน่ายให้กับครอบครัวกำลังพลในหน่วยและประชาชนในพื้นที่โดยมีการจำหน่ายนะครับในราคาถูกกว่าท้องตลาดและสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรที่เข้ามาศึกษาดูงานต่อไปครับณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของสิทธิพอเพียงหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาทุนบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ ปิดท้ายกันที่หน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับทางหน่วยได้จัดเจ้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยโครงการทหารพันธุ์ดีการเพาะพันธุ์ปลานิลจิรดาในการดำเนินการย้ายลูกปลานิลจิรดาครับจากกระชังอนุบาลลูกปลานำมาพักฟื้นในบ่อพักฟื้นลูกปลาจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน ตัวเพื่อเตรียมการแจกจ่ายให้กับประชาชนและโครงการพระราชดำริต่อไปครับ ณโครงการทหารพันดีหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ และทั้งหมดนี้คือกิจกรรมที่มีการขับเคลื่อนในส่วนของการเรียนรู้ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งและหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับวันนี้รายการข่าวประชาสัมพันธ์วสเก้าสามสี่ต้องลาไปก่อนครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแบบแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา